สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ พบกันเป็นประจำเลยอังคารพุธพฤหัสนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหากฎหมายได้ตามปกติเลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 023383837-9 วันนี้เราอยู่กับอาจารย์สมบัติวงศ์กำแพงค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ ก็ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็เป็นอาจารย์สมบัตินะคะก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหากฎหมายได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นข่าวช่วงนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะเลย
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องบั้งไฟค่ะอาจารย์เกิดแล้วเกิดซ้ำเกิดแล้วเกิดอีกนะคะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ บั้งไฟที่ยิงขึ้นไปเสร็จแล้วอาจจะเข้าไปพุ่งชนบ้านเรือนทำให้เกิดไฟไหม้เสียหาย
อืม
หรือว่ามีข่าวอีกข่าวหนึ่งพุ่งเข้าไปในรถเลยนะคะทำให้คนที่อยู่ในรถเสียชีวิตเลย1 คนบาดเจ็บ1 คน
ครับ อันนี้ข่าวใหม่แล้วฮะ
ผ่านมาประมาณ2วันค่ะ
ข่าวใหม่2 วันแล้ว
ใช่
เหมือนอ่านมาหลายปีแล้วก็จะมีทุกปีทุกปีที่เป็นข่าวลักษณะแบบนี้
โอ้ อาจารย์คะ มันเกิดซ้ำๆหรือเปล่าเกิดทุกปีที่มีเขาเรียกว่ามีประเพณีใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิ การจุดบั้งไฟ ใช่เดี๋ยวจุดแล้วระเบิดคนจุดเสียชีวิตบาดเจ็บบ้างอะไรบ้าง
อืม อืมนะคะ
พุ่งขึ้นไปไประเบิดกลางอากาศ
อืม
หรือไปพุ่งแล้ว
ค่ะ
เข้า ทรัพย์สินชาวบ้านเข้าบ้านเขาอะไรพวกนี้
เราก็จะเห็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ประจำแต่เรื่องของการแก้ไขยังไม่มี
ครับ นั่นน่ะสิ อืม
<laughs> นะคะ
<laughs> ต้องถามนะฮะ
อืม
ตกลงแล้ว คนที่รับผิดชอบ
อืม
เขาคิดเรื่องมาตรการป้องกันมาตรการแก้ไขเอาไว้เพียงพอหรือยัง
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเทศกาลที่จัดกันเป็นประจำทุกปีชาวบ้านในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานนี่ก็จะมีการจัด และในทางราชการเองก็บอกว่าเนื่องจากเป็นประเพณีที่จัดกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นทางราชการที่เป็นฝ่ายปกครองท้องที่ก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะอนุญาต
ค่ะ อืม
ออกใบอนุญาตให้เขาจุดนะครับบางแห่งขอไป7
ค่ะ
วัน 8 วันก็อนุญาตให้วันเดียวแล้วจัดการให้เรียบร้อยพวกนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาจุดเนี่ยก็แปลว่าต้องถามว่าตกลงคนที่ให้อนุญาตเนี่ยถือว่าออกใบอนุญาตเสร็จแล้วจบเลยใช่ไหมที่เหลือนี่ชาวบ้านเป็นดำเนินการเอง
อ้าวไม่ใช่สิคุณต้องดูแลควบคุมด้วยหรือเปล่าก็คุณเป็นคนอนุญาตให้เขาใช่ไหมคะ
อืม ครับ นี่แหละคือต้องคิดหาคำตอบว่าตกลงแล้วคนที่อนุญาตเนี่ยอนุญาตแล้วจบเลยไม่ต้องลงไปดูใช่ไหมหรืออนุญาตแล้วต้องลงไปกำกับดูแลอย่าให้เกิดอันตรายอย่าให้มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับทุกๆปีที่เกิดขึ้น
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นี่คือคนที่ออกใบอนุญาตเพราะฉะนั้นจากเนื้อข่าวเองบางจังหวัดก็บอกว่าทางเทศบาลเองทางอำเภอเองทางจังหวัดเองออกมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยไว้อย่างเพียงพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บางจังหวัดบอกว่า
อืม
เมื่ออนุญาตไปกรรมการจัดงานก็ไปรับค่าลงทะเบียนไอ้ค่าลงทะเบียนก็เอามาลงขันไงคนนั้นทีมนั้นส่งเข้ามาส่งเข้ามา
อืม ใช่ ค่ะ
ก็จะมีเงินเหมือนเป็นกองทุนอยู่
เหมือนกองทุนหากเกิดใช่
ถ้าเกิดเสียหายกับใครเอาตรงนี้เราไปจ่ายอ่ะแปลว่า
อืม คุณก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าถึงมีกองทุน
อะไร น่ะ โอกาสพลาดมีใช่ไหมฮะแล้วถ้าโอกาสพลาดมีก็แปลว่าคนที่ไปดำเนินการในการเอาบั้งไฟมาจุดเอามา
อ๋อนะคะ ค่ะ
เล่นกันในเทศกาลเนี่ย
อืม ค่ะ
เขารู้ว่ามันอาจเกิดอันตรายได้
แสดงมันไม่ปลอดภัยใช่ไหมสำหรับบั้งไฟ
เนี่ย พอดูอย่างนี้ก็ทุกคนรู้อะ
ค่ะ
ถามว่ามาตรฐานมันพอไหม
ค่ะ
ถ้าสมมุตินะครับ
อืม
ถ้าบั้งไฟสามารถที่จะ ประกอบขึ้นมาแล้วบังคับทิศทางได้ มีความปลอดภัยเพียงพอที่จะไม่ระเบิดไม่เป็นอันตรายกับใคร
อืม
ไม่มีความเสี่ยงสำหรับคนดูนั่นทิศทางเนี่ยอย่างไรเสียจะต้องขึ้นไประเบิดบนอากาศอย่างเดียว
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายกับคนอื่นนะครับถ้ามันจะพุ่งผิดทิศทางเนี่ยอะไรที่จะไปบังคับอะไรที่จะไปป้องกัน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมาตรฐานของบั้งไฟเนี่ย
ค่ะ
อ่านจากเนื้อข่าวเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
เวลาจะจุดเองก็ต้องไปวางในที่ที่เขาจัดไว้ทำเป็นแผงเหมือนฐานยิงบั้งไฟพว่กนั้น
อืม ใช นะคะ
แล้วก็ต้องมีห่วงไปคล้องเพื่อบังคับทิศทางให้เขาพุ่งตรงขึ้นไป
อืม
ทีนี้ไอ้ตรงจุดที่พุ่งขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
มันมีมาตรฐานแค่ไหนว่าจุดแล้วจะต้องพุ่งตรงขึ้นไปอย่างเดียว
อืม ไม่มีมาตรฐาน เพราะทำกันเองภายในครัวเรือน
ไม่ นั่นไงเสร็จแล้ว
นะคะ
ในเนื้อข่าวก็บอกว่าไอ้ข่าวที่เกิดความเสียหายนี่คือ ลืมไปคล้องห่วง
อืมก็คือที่กำหนดทิศทางใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเวลาจุดปุ๊บเขาไม่พุ่งขึ้นนะฮะห่วงไม่บังคับเขา
เออ ค่ะ
มันก็เลี้ยวไปตรงโน้นตรงนี้
แล้วก็เลยพุ่งไปทางอื่น ไปชนรถเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยกลับมาถามแบบง่ายๆนี่แหละว่าตกลงแล้ว
นะคะ อืม
มันสามารถที่จะป้องกันได้ไหม
ค่ะ นะคะ
หรือจะต้องสนุกสนานแบบนี้ขึ้นไปแล้วมันจะพุ่งไปทางไหนก็ช่างมันจะระเบิดตรงไหนก็ช่างแล้วทุกคนก็จะวิ่งดู
อืม แบบนี้ไม่ได้นะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะอาจารย์
นะครับ
คือจะบอกว่าอ้างว่าเป็นประเพณีที่ต้องทำกันทุกปี
อืม
ทำในช่วงนี้
อืม
แต่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
อืม ครับ
มันได้ไหม
นั่นแหละป้องกันได้ไหมเพราะนั้นป้องกันจะป้องกันอย่างไรมาตรการมีไหม
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
มาตรฐานของบั้งไฟต้องเป็นอย่างไร
อืม
ต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติต้องมีการตรวจสอบคุณภาพ
ค่ะ
ไม่ให้ระเบิดไม่ให้อันตรายเนี่ยทำได้ไหมนะครับถ้าทำได้ก็ต้องรีบทำลงไป
โอ้ นะคะ นะคะ
ถ้าทำไม่ได้แปลว่าคนอนุญาตคนจัดอยากจะบอกงี้เลยครับคนอนุญาตเองเนี่ยถ้าบอกว่าวางมาตรการเพียงพอเพราะนั้น
อืม
ไอ้บั้งไฟที่พุ่งเข้าไปในรถตามภาพที่เห็นเนี่ย
อืม
คนจัดมีมาตรการอะไรบังคับว่าจะไม่พุ่งเข้าไปในรถแบบนี้
ใช่
คนอนุญาตมีมาตรการอะไร
ค่ะ
และคนผลิตบั้งไฟคนจุดบั้งไฟ
อืม ค่ะ
มีมาตรการอะไรในการกระทำ
อืม มีมาตรการเรื่องของความปลอดภัยยังไง
แล้วป้องกันได้ไหม
เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกเบื้องต้น
เพราะฉะนั้น ถ้าถามลงไปบอกป้องกันได้ไหม
อืม
คำตอบบอกป้องกันได้แต่ไม่ทำ
ค่ะ
หรือทำแล้วยังไม่เพียงพอยังไม่ถึงขั้นที่จะปลอดภัยได้
อืม ค่ะ
แปลว่าทุกคนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินการเนี่ย เป็นคนที่ประมาทด้วยกันทั้งสิ้นดังนั้นเมื่อคุณประมาทกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
กับบุคคลอื่นเนี่ยแปลว่าคุณต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วย
แบบนี้คือประมาทร่วมกันทั้งหมดหรือเปล่า ตั้งแต่เทศบาลยันไปคนจุดยันคนทำ
ก็เนี่ย ดูหน้าที่ของแต่ละคน
อืมค่ะ
อย่างที่เราบอกเนี่ยคุณอนุญาตแล้วคุณต้องลงไปกำกับดูแลไหม
อืมค่ะ
ถ้าอนุญาตแล้วทิ้งไปเฉย ตามยถากรรมก็เป็นเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ
หรือถ้าเทศบาลเป็นคนจัดยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
อืมๆ
แปลว่าคุณจัดให้มีการละเล่นพวกนี้ที่เป็นอันตรายกับประชาชน
อืม ค่ะ
แล้ววางระบบไม่เพียงพอ
อืมนะมันเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยทั้งหมด
นะครับ เพราะฉะนั้นใครประมาท
ค่ะ
ก็จะต้องรับผิดชอบกับคนที่ได้รับความเสียหาย
อื
อันนี้หนีไม่พ้นนะครับประมาทคืออาจที่จะใช้ความระมัดระวังให้เพียงพอได้แต่ว่าคุณใช้ไม่พอ
ม ค่ะ อืม อืมนะคะ
เมื่อใช้ไม่พอหนีไม่พ้นครับอันนี้คือเรามองเฉพาะสมมติมองตรงนี้มองไปเรื่องของความเสียหายอย่างเดียว
นะ ค่ะ
นั้นค่าเสียหายที่เกิดขึ้น ต้องรับผิดชอบคนที่มีส่วนในการกระทำความผิดคนที่มีส่วนในการรับผิดชอบ
อืม ค่ะ
ต้องไปดูแลเขาไปชดเชยให้เขา
อืม
เทศบาลเองคงอ้างความรับผิดชอบไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ
ตัวคนจัดงานอ้างปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
คนจุดก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะนั้นไปช่วยกันดูแลเขาซะอันนี้คือค่าเสียหายอีกอันหนึ่งคือคนตายคนบาดเจ็บ
อืม อืมนะคะ อืม
ทรัพย์สินเขาไฟไหม้ ไม่มีอาญาเหรอ
ค่ะมีไหมเพราะเขาเสียชีวิตแล้ว
นั่นเนี่ย เพราะนั้นถ้าไปดูเนี่ยวันนี้
เออ
มันเข้าข่ายไปใกล้ๆกับพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับซึ่งตัวนี้มันจะรวมทั้งเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและก็สิ่งเทียมอาวุธด้วย
ค่ะ อืม
และไอ้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยไปอยู่ในกฎหมายฉบับนั้นแต่กฎหมายเนี่ยวันนี้มันมีการตีความว่าตกลงไอ้ดอกไม้เพลิงหรือวัตถุระเบิดเนี่ยมันหมายรวมถึง
ค่ะ อืม บั้งไฟเออ ค่ะ
บั้งไฟด้วยหรือเปล่า
แล้วมันมีการกำหนดไว้ไหม
มันไม่ชัดวันนี้ทาง
อืม
ราชการเองก็ มีมติผ่านรับหลักการออกไปแล้วว่าจะต้องแก้กฎหมายให้หมายความรวมถึงตัว
ค่ะ
บั้งไฟด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแก้ออกมาหมายความรวมถึงดอกบั้งไฟด้วยมันก็จะไปอยู่ในมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการมีอาวุธคล้ายๆกับเรื่องขออนุญาตมีอาวุธเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมันก็จะถูกกำกับดูแลตรงนั้นแต่วันนี้ไม่มีเมื่อไม่มีเนี่ยอาจจะตีความว่าผิดพรบอาวุธปืนก็คงยังไม่ชัดเจนนัก
อืม อืม
นะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือการจุดบั้งไฟเนี่ยขึ้นสูงมากน้อยแค่ไหนและตัวขึ้นสูงมากน้อยแค่ไหนไปรบกวนการเดินอากาศของเครื่องบินของอะไรหรือเปล่าไปจุดใกล้สนามบินเขาไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างของอุดรเนี่ยเคยมีว่า
อืมๆ
สนามบินเขาออกประกาศเลยว่าอย่ามาจุดบริเวณนี้
ใช่เพราะมันรบกวนการบิน
เพราะเดี๋ยวจะไปรบกวนการบินอันนี้ก็จะผิดพรบเดินอากาศด้วย
ค่ะ อืม
หรือที่เชียงใหม่เองไม่ได้จุดบั้งไฟแต่จุดยี่เป็งโคมเห็นไหมฮะ
ค่ะ ใช่เป็นโคมไฟลอยขึ้นไป
โคมลอยขึ้นไปถ้าสูงมากกว่า 5,000 ฟีตก็เข้าข่ายผิดพรบเดินอากาศเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมีปัญหา
ค่ะ อืมเป็นการรบกวนหมดเลย อืมนะคะ
แต่ว่าไอ้กฎหมายเหล่านี้เนี่ย เวลาตั้งข้อหาก็อาจจะนึกลำบากหน่อย
ค่ะ
ตำรวจก็มักจะตั้งข้อหาที่เห็นกันชัดๆเลยคือประมาทแล้วเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือประมาทเป็นเหตุให้เขาได้รับอันตรายแก่ร่างกายอันตรายสาหัส
อืม อืม ค่ะ อืม ก็คล้ายๆเรื่องบั้งไฟเหมือนกัน
พวกนั้น ก็นี่แหละเป็นเรื่องบั้งไฟแหละคือทำประมาทแล้วเขาเสียหายอันนี้มีโทษอาญาจำคุกและปรับเหมือนกันครับ
อืมนะคะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้ว สุดท้ายก็จะตั้งข้อหาเหล่านี้เพื่อดำเนินคดีในชั้นศาลต่อไป
อืมนะคะ ดังนั้นถ้ามันเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นอีกปีหน้ายังไงระมัดระวังนิดหนึ่ง
ก็ผมอยากจะคิดอย่างนี้ครับคิดดังๆว่า
<chuckles> ค่ะ
หน่วยงานทางราชการที่มีความรู้เนี่ยลองคิดซิว่าไอ้บั้งไฟที่มีมาตรฐานเนี่ยควรจะทำแบบไหน
อืม ค่ะ อืม
ควรจะใช้วัสดุอะไร
ค่ะ
แล้วการระเบิดนี่จะไม่เกิดอันตราย
อืม
บังคับทิศทางได้
ค่ะ
ฐานปล่อยยิงบั้งไฟขึ้นไปเนี่ยต้องมีคนไปกำกับดูแลต้องมี นักวิชาการที่มีความรู้หรือว่าวิศวกรออกแบบให้มันถูกต้อง
ค่ะ อืมคือต้องทำให้รัดกุมมากกว่านี้
คือจะเป็นการละเล่นของชาวบ้านนี่ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ว่าให้มีมาตรฐานและ
อืมค่ะ